ครับสวัสดีครับดีเจมาครับวันนี้ก็อยู่ที่สวนนะครับอยู่ที่ บ้านลำพูพานตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายครับวันนี้ช่างแมวก็จะมาปลูกต้นอินทผลัมนะครับ เอากิ่งพันธุ์มาจากศรีสะเกษนะครับ ก็จะมาปลูกที่อำเภอสังคมนะครับ แล้วก็จะตั้งชื่อเป็นอะไรนะ อินทผลัมบั้งไฟพญานาคเลยครับ เพราะจังหวัดหนองคายก็มีบั้งไฟพญานาคที่มีชื่อเสียง นะครับประมาณ10กว่าต้นนี่แหละ ขุดเอาหน่อมานะครับ ไม่รู้ตัวไหนตัวผู้ตัวเมียช่างแมวก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ขุดมา ก็ขุดมา โอเค ก็จะมีปลูกด้วยนี่ ก็ปุ๋ยคอกที่หมักไว้นะครับ ปุ๋ยคอกที่หมัก ใส่ดินเหนียวนะฮะแกบลำ แล้วก็น้ำหมักนะครับ เห็ดอะไรต่างๆนะครับ ที่ใช้นี่แหละ เพราะต้นทุเรียนนี่แหละ นะครับเพาะชำต้นทุเรียน โอเคตอนนี้ก็จะมาปลูกอินทผลัม เมื่อกี้ก็มีแบกลำต้นไปแล้วนะครับ ก็ใช้เครื่องขุดๆนะครับ เครื่องขุด8 นิ้วขุดเหมือนกัน ก็จะมีกาบมะพร้าวด้วยมีถ่านนะครับ กระสอบถ่านนี่แหละที่ใช้ ปลูกไว้นะครับเผื่ออนาคต นะครับ หลุม8 นิ้ว ลึกก็80 เซนอยู่นะครับ หลายหลุมอยู่ขุดกับพ่อ2 คน จะปลูกด้านหน้านู้นก่อนพอดีฝนตกนะครับ พายุยังเข้าอยู่ นะครับ ขุดก็ประมาณ3 เมตรมั้ง ระยะ ทีเลยนะครับ ใส่ปุ๋ยคอกใส่อะไรไปแล้วนะครับบางหลุม แล้วก็จะมีหินด้วยนะครับ โอเค ดู ก็จะมีหินนะครับ มีถ่านใส่ไปแล้วนะถ่าน แล้วก็กาบมะพร้าวที่ยุ่ยสลายแล้วนะครับ มะพร้าวเก่าที่ยุ่ยสลายแล้วหักบี้ได้แล้ว ปุ๋ยคอกนี่แหละ ลองก้นหลุมหน่อย โอเคแล้วก็หินนะครับ หินหนึ่งกระแป๋งนะครับ กาบมะพร้าวก็เท่าที่เห็นนี่แหละ มีดินมีความชุ่มชื้นให้พอดีเป็นดินทรายนะต้องการใส่หินให้เป็นพองฟองอากาศ มีหินมีปุ๋ยนะครับ ตอนนี้ก็เกลี่ยลงส่วนหนึ่งกัน คงจะปลูกไม่ลึกมากก็นี่ก็เป็นรองก้นหลุมไว้ ก็จะปลูกตื้นๆแหละครับไม่ลึก นั่นก็เป็นดินรองก้นหลุมไปนะครับ โอเคแล้วก็ต้นอินทผลัมนะที่มีขุดมา หน่อมามีรากนะครับ จะแตกข้างจากต้นที่ ออกลูกแล้วนะครับมีลูกแล้ว ก็ระวังเรื่องหนามนะฮะหนามจะคมมาก ปักเจ็บมากนะอินทผลัมเนี่ย โอเค ประมาณนี้ก็เกลี่ยดินนะครับ เท้าก่อนก็ได้ ขอให้ก้นหลุมมี อาหารมีปุ๋ยนะครับ ใบก็คงไม่ได้ค้ำอะไร โอเค เดี๋ยวใช้จอบเกลี่ยดินรอบๆกันนะครับ ไม่สะดวกมือเดียวนะครับ พอเกลี่ยๆกัน เป็นดินทรายนะครับ โอเคเกลี่ยแล้วก็ ต้องเอาด้ามจอบนะครับ ให้แน่นหน่อยนะครับ มันจะเป็นโพรงครับ ให้ลำต้นตรง มองดูว่าลำต้นตรงนะครับ คงจะไม่ได้ค้ำเท่าไหร่ ให้แน่นแล้วกบดินให้แน่นนะครับ เพราะฝนตกอยู่แล้วนะดินเปียกไม่ต้องรดน้ำนะครับ โอเคเกลี่ยเสร็จก็จะประมาณนี้นะ รอบๆก็มีให้หญ้าขึ้นหน่อย จะได้มีความชุ่มชื้นนะครับเผื่อแดด ร้อนนะครับก็อยู่ในร่มกล้วยนะครับ ปลูกทุเรียนก็ ตอนนี้ก็ปลูกอินทผลัมไปก่อนนะครับ โอเค นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับยังไงช่วยกดตามกด Subscribe กดไลค์แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ สวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับแล้วชมงาน ก็ระวังด้วยนะครับโควิด -19